สวนเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้ กศน.ตำบลนามะเฟือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สวนเศรษฐกิจพอเพียง แม่ศรีนวล รุนรัตน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า แห่งบ้านโนนสว่าง ตำบลนามะเฟือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู แม่ศรีนวล รุนรัตน์ เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำภูที่เกิดในครอบครัวชาวสวนแห่งหมู่บ้านโนนสว่าง แม่จึงเติบโตมากับพืชผักผลไม้แทบทุกชนิดที่พ่อแม่ปลูกไว้ให้กินและขายเป็นรายได้หลักของครอบครัว ปัจจุบันแม่ศรีนวลมีพื้นที่ทางการเกษตรประมาณ สามสิบ ไร่ ส่วนใหญ่เป็นสวนผักผลไม้ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู ปลูกผักปลอดสารพิษ ส่วนใหญ่เป็นพวกพืชผักสวนครัวทุกชนิด เช่น ผักกูด ส้มจี๊ด มะนาว ชะอม หน่อไม้ ผักหวาน ลำไย แตงกวา ข่า ตะไคร้ กระชาย มะเขือ พริกขี้หนู พริกไทย มะยม มะเฟือง มะม่วง และอื่นๆ อีกมากมาย ส่วนสัตว์ที่เลี้ยงในพื้นที่หนึ่งไร่ก็มีเป็ด ไก่ หมู โดยนำมูลสัตว์ของเหล่านี้มาใส่ในแปลงผัก นอกจากนั้นยังเลี้ยงไส้เดือนเพื่อช่วยให้เกิดความสมดุลในดินตามธรรมชาติ สำหรับสระที่ขุดขึ้นมาเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้รดผักในพื้นที่หนึ่งไร่แล้ว ยังใช้เป็นบ่อเลี้ยงปลาน้ำจืด เช่น ปลานิล ปลาดุก ปลาทับทิม ซึ่งได้มูลเป็ด ไก่ หมูมาเป็นอาหารปลาเหล่านี้อีกด้วย แม่ศรีนวลเล่าต่อว่า ปัจจุบันการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่หนึ่งไร่ ได้กลายเป็นรายได้หลักอีกด้านหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว เมื่อสิ่งที่ทำประสบผลสำเร็จจึงมีผู้ให้ความสนใจจากคนในหมู่บ้าน มาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานอยู่เสมอ แม่ศรีนวลกล่าวไว้ว่า ในพื้นที่หนึ่งไร่ที่เราปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิดและเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ นอกจากเราจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไว้กินไว้ใช้ในครอบครัวโดยไม่เดือดร้อนแล้ว ผลผลิตที่เหลือเป็นจำนวนมาก ยังสามารถนำไปแจกจ่ายญาติพี่น้องและจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวอีกด้วย